สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดแม่กุ้งนะคะ เมื่อกี้แม่กุ้งเจอคนเลิ่กลั่กแล้วหนึ่งคนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูคนเลิ่กลั่กกันนะทุกคน <laughs> มีคนเลิ่กลั่กเตรียมทำอะไรไม่รู้นะคะ ทุกคนนะ ไหนคนเลิ่กลั่กอยู่ไหนคะ คนเลิ่กลั่กอยู่ไหนคะ
เฉลยให้แม่ไปเลย กะจะแบบเซอร์ไพรส์หรือว่ากะจะทำอะไรให้
ไหนอะไรอ่ะ มีคนเลิ่กลั่กนะทุกคนไหนอ่ะ
อะไร
เป็นซองเลยเหรอคะโอ้โหหนาเตอะเลยอะไรเอ่ย
เป็นซองเลย
เอากระดาษยัดให้มาเนี่ย ฮะ ไหนดูก่อนเขียนก่อน เปิดไหนไหนเปิดดูสิคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ แม่ขอให้มีความสุขมากๆรวยๆเฮงๆนะ หนูรักแม่นะคะอันนี้คำอวยพรจากเด็กน้อยอ่ะเนี่ย รักที่สุด รักที่สุดในโลกเลย
แกะก่อนแกะก่อน ให้แม่แกะก่อน
ขอบคุณนะคะ ของหนูกับพ่อ เดี๋ยวแกะก่อน โอ้โห ปิดมาอย่างดีเลย โอ้ แดมแดม
อยากได้อะไรไปซื้อเอาเอง เช่นทอง มอเตอร์ไซค์หรือว่าอะไรแล้วแต่
ไม่เอาไม่ซื้อมอไซค์ <laughs> นี่แม่จะไปซื้ออะไรรู้ไหม
ทุเรียน
ถ้าแม่กินทุเรียนหมดนี่แม่ไปช้างน้ำพอดี ไม่ใช่หมูแล้วนะเป็นช้างน้ำ
สุขสันต์วันเกิดนะคะใช่ไหม
ขอบคุณนะคิม
จะเซอร์ไพรส์เนียนๆอะไรไม่เนียนเลยอ่ะ
โอ้ยแม่เจ็บ
นัดแนะอะไรกันก็ไม่ได้
มีคนเลิ่กลั่กแล้วหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้ดีไซน์เข้าไปเขียนในห้องทำงานพ่อ
ก็พ่อบอก
แล้วพอแม่โผล่หน้าไปดีไซน์ทำหน้าแบบ ดีไซน์แบบ
ก็แม่เข้ามาทำไม
ยิ้มแบบ
เจียนเจียนนะ
ยิ้มแบบ ยิ้มแบบกบเกลื่อนอะแต่ไม่เนียน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพ่อด้วยนะคะอ่ะ
โอเค สุขสันต์วันเกิด
วันนี้ก็วันคล้ายวันเกิดแม่กุ้งนะคะ ใครอยากอวยพรให้แม่กุ้งก็อวยพรได้นะคะทุกคน